สวัสดีครับผมมาพบกับผมที่ช่องแมงดานา ฟาร์มแพะนะครับ วันนี้ก็พามาชมแพะกินอาหารนะครับ กินใกล้จะอิ่มแล้วครับเนี่ย กินวันมื้อละ20 กว่าโลนะครับ ประมาณ21 โล 22 โล นี่ครับกินกัน วันนี้ก็วันที่5นะครับ วันที่5 มกราครบ1 เดือนเต็มวันนี้นะครับที่ นำแพะเข้ามาเลี้ยง ครบ1 เดือนแล้วนะครับ ยัง17 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีตัวไหน ออกลูกมาให้ชมเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เบอร์1นะครับเนี่ย นี่ครับเบอร์1ตัวนี้เบอร์13นะครับเนี่ยเบอร์13ตัวโน้นเบอร์12นะครับนั่นเบอร์12มี number ด้วยนะครับ นั่นอิ่มแล้วครับตัวเล็ก3 ใบเถา เบอร์12นะครับเนี่ยตัวนี้เบอร์12ให้กินเท่านี้แล้วครับพอแล้วครับอิ่มแล้วครับ บางตัวก็ยัง เล็มที่ยังตกค้างอยู่นะครับ นี่ครับ เบอร์12เบอร์13นะครับ ตัวนี้ A1 นะครับ A1 นะครับพ่อพันธุ์กินง่วนเลยครับไม่สนใจใครครับใครเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ โน่นครับอยู่ตรงเด็ก
พอแล้ว
เด็กอยู่ตรงโน้นก็เอาใบไม้มา แย่ๆมา เขาก็เล่นกับเด็กอยู่ตรงนั้นนะครับนั่นอันนั้นเบอร์11นะครับตัวนั้น ตัวนี้ก็คงจะท้องนะครับเดินมาเนี่ย
แม่ จะมาให้แต่ตัวเล็ก
อ้าว เอาหัวออกไปแล้วครับเนี่ย
มีลมเบื่อด้วย
หัวติดสแตมแล้วครับ ออกได้เปล่า ออกไม่ได้นะติด เนี่ย อ้าวอ้าว นั่น
ไม่มีตัวมีแผล
ระวังนะตัวดำเดี๋ยวขวิดนะตัวใหญ่เนี่ย
บุดา
วิ่งชนจ๋า
ถ่ายอะไรอยู่ดาถ่ายหนูนะ บุดาถ่ายหนูเหรอ
ถ้าไม่ให้ถ่ายก็ต้องออกไปไกลๆนะคะ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติดนะคะ อ้าวกินอะไรอ่ะ กินมากไม่ได้นะเดี๋ยวอ้วนนะคะ
กินมาม่า กินขี้แพะ
อ้าว กินขี้แพ้อีกแล้ว ไม่ต้องกินข้าวเลย นี่กำลังขี้อยู่มากินเลยค่ะ น้องนิวจะกินเปล่ายาอมนะ
นี่นะของหนู
เอาละครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับนี่ก็ครบ1 เดือนเต็มพอดีนะครับ1 เดือนแล้วครับ ให้ชมเลยครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม